ครับ สวัสดีครับ พบพ้อกับผมคือเก่าครับ จ่อยโคกขามพิมายพี่น้อง กับบรรยากาศยามเช้าครับ ฝนตก 3-4 มื้อซ้อนแล้วพี่น้อง กับบรรยากาศเนาะครับ เย็นสบายครับ ในทุ่งอ้อย ป่าอ้อยป่ามันล่ะพี่น้อง ก็พาพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ มาลองเหยื่อครับผม กับมาดักไว้เมื่อวานนี่ครับ กับเหยื่อตับไก่ครับ ลองครับ มื้อครั้งแรกครับพี่น้อง กะไปลุ้นเบิ่งครับ สิเป็นจั่งใดพี่น้อง เหยื่อตับไก่เนาะครับเนาะ กะมาลองเมื่อวานนี่ครับ มาดักปลาไหลเบิ่งครับ มันสิเป็นจั่งใดครับ ไปลุ้นกับผมพี่น้อง ก็อยู่กับบรรยากาศไฮ่อ้อยไฮ่มันล่ะครับ กับเป็นหมายเก่าๆแล้วพี่น้อง บ่ได้ไปทางใดครับช่วงนี้ครับ หมายนี่ก็เคยมาใส่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ หมายเป็นหมายป่าผือครับ ป่าผือ ป่าหญ้าไซครับพี่น้อง ช่วงมาใส่รอบก่อนน่ะน้ำก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง แต่เมื่อวานนี่มาเบิ่งครับ ฝนตก 3-4 มื้อซ้อน น้ำท่วมบูดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย บรรยากาศ ฝนก็ตกนะครับ เมื่อคืนครับ เบิดคืนเลยครับพี่น้องเอ้ย แต่รอบหัวค่ำนี่แห้งๆครับพี่น้อง นี่ครับ หมายเก่านี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเปลี่ยนเหยื่อเบิ่งครับผม ลองเหยื่อตับไก่พี่น้อง สิเป็นจั่งใด เอาไปลุ้นกับผมเลยครับ ครับ หลังแรกพี่น้อง หลังแรกสิเป็นจั่งใด โอ้ ฝนก็ตกเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย โอ้ แต้มหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่พี่น้อง เอา เขาอยู่พี่น้อง เขาอยู่ ไป ลุ้นหลังที่สอง นี่ครับ นี่ก็น้ำขึ้นอีกแล้วครับพี่น้อง ตกเมื่อคืนนี่ครับ น้ำไหลกว่าเก่าอีกครับผม ก็มาไว้ใส่ไว้ 16 หลังพี่น้อง เงียบ ปลาไหลน้อยครับพี่น้องเขา ปลาไหลน้อยก็สิปล่อยมันนะครับ นี่ครับ เหยื่อตับไก่พี่น้อง เหยื่อตับไก่ เอา ปล่อยมันครับ ปลาไหลน้อย ปลาไหลน้อยเขา จักมันใส่ได้จักมื้อเนาะครับ เหยื่อตับไก่ครับผม วานกะลองเอามาใส่เบิ่งซั่นนี่พี่น้อง <coughs> แต่ก็ถือว่าเข้าอยู่ครับ หลังแรกเข้าอยู่ครับ ตับไก่ มา ลุ้นอีกพี่น้อง ไปเรื่อยแล้วครับ อันนี้คือเงียบแท้ เอ้า ก็ถ้าบ่คือก็สิใส่ไว้อีกเนาะพี่น้องเนาะ อีกจักสองมื้อครับ สิมาเบิ่งครับผม ก็สิใส่ซ้ำไว้คือเก่านี่แหละครับ ก็สิบ่เก็บกลับเด้อครับพี่น้อง ก็สิมายามเบิ่งครับ อันใดเข้าก็สิกู้กลับบ้าน ถ้ามันคือก็สิใส่ไว้อีกพี่น้อง เบิ่งครับ น้ำเกือบท่วมพี่น้อง โอ้ สงสัยเข้าอยู่พี่น้อง เห็นบ่ครับ ง่าครับ ง่าพังเลยพี่น้องครับ แสดงว่าเข้าอยู่เด้ครับนี่ครับ เอ้า ใส่ไปคือเก่าแล้วพี่น้อง น้ำก็ท่วมบูดแล้วพี่น้องเอ้ย เอา เบิ่งหลังนี้พี่น้อง หลังนี้ก็เงียบ สิคือบ่เหยื่อตับไก่ผม แต่หลังแรกก็คือเข้าอยู่ เอา ลุ้นต่อไปพี่น้อง ก็มาลองเหยื่อเนาะครับเนาะ เหยื่อตัวใดเด็ดบ่เด็ดก็สิได้ฮู้ครับพี่น้อง ฝั่งนี้ ดิ้น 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 เอา มีแต้มอยู่พี่น้อง ครับ อันใดเข้าก็สิได้เก็บกลับเนาะครับเนาะ มีแต้มอยู่พี่น้อง กะสิไปฝั่งพุ้นอีกเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ใส่ไว้หกหลังครับ มาพี่น้อง มาลุ้นฝั่งนี้ต่อครับผม ฝั่งนั้นหกหลัง ได้สองแต้มอยู่ครับผม ฝั่งนี้สิเป็นจังใด ก็สิหกจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มาแต่เช้าก็บ่ค่อยกล้ามาดอกพี่น้อง ครับหมาย เป็นป่าอันหญ้าไซพี่น้อง นี่ครับ ฝนตกสามมื้อสี่มื้อซ้อนครับ น้ำขึ้นครับ อันนี้ก็เงียบ เอา เงียบผมก็สิใส่ไว้ต่อแล้วพี่น้อง อีกสองมื้อพุ้นละครับ แล้วก็สิมาเบิ่ง ก็มาลองเหยื่อเนาะครับเนาะ เหยื่อตับไก่ บ่ได้ใส่ห่างกันดอกพี่น้อง ใส่ถี่ๆ กันไว้นะครับ 16 หลัง เอาพี่น้อง ครับ อันนี้เขาแต้มหนึ่งพี่น้อง ครับ บ่มีเวียกนะพี่น้อง ก็เลยมาใส่ครับผม ก็เวียกงานก็บ่ขาดหรอกครับผม มันมาชะงักฝนตกนี่แหละครับ ก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดครับ เงียบเงียบ อันนี้เงียบพี่น้อง เงียบก็ใส่ไว้ต่อละครับ ใส่ไว้คือเก่า อีกจักสองมื้อครับ สิมาเบิ่ง หลังใดถืกก็สิเก็บกลับบ้าน หลังใดบ่ถืกก็ใส่ไว้ต่อพี่น้อง เหยื่อตับไก่ ก็เพิ่งลองนะครับ ครั้งแรกเลยครับ นี่ครับ เอา นี่คือล่ม บ่เข้า ปลาไหลมันบ่ทันเข้าฝั่งบ่พี่น้อง เอ้ย ลุ้นอีกหลังดู อุ้ย โอ้ เหลืองแหมเลยพี่น้อง ครับ เอา คือแล้วพี่น้อง เหยื่อตับไก่ ตับไก่ เป็นไงล่ะ ของเขาดีอยู่เลยครับเด้อ เหยื่อตับไก่ ไป ไปลุ้นต่อพี่น้อง เดี๋ยว ขอวางไว้ก่อนเด้อครับเด้อ เข้าเรื่อยอยู่พี่น้อง อันนี้เงียบ เงียบ บ่เป็นหยัง ใส่ไปต่อพี่น้อง ไป เบิ่งเรื่อยๆ หลังนี้คือลุ่มๆ เงียบอีก ไปพี่น้อง ลุ้นอีกสองหลังครับ อีกสองหลัง เอาแต้มหนึ่งพี่น้อง ครับ เอา เอาเรื่อยอยู่พี่น้อง ก็นี่แหละครับ ชีวิตบ้านนอกครับ หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาล่ะครับผม ดักกุ้งแหน่ ใส่เบ็ดแหน่ครับ พอได้อยู่ได้กิน เอา เบิ่งหลังนี้พี่น้อง ครับ เอา ล้มจังซี่มันสิมีแต้มบ่ล่ะพี่น้อง คือล้มจังซี่ครับ โอ้ ล้มซื่อๆ ใส่ไว้คือเก่าเด้อพี่น้อง บ่เก็บกลับบ้านหรอกครับ มื้อหลังค่อยมาลุ้นใหม่ครับ เอา เบิดแล้วพี่น้อง กาดเหยื่อตับไก่ หมายนี่ นี่ครับ หมายนี่แหละครับ ก็ได้อยู่ห้าแต้มพี่น้อง หกแต้มก็ตัวน้อยครับ บ่นับมันดอกครับ ปล่อยมาแล้วครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เหยื่อตับไก่เนาะครับเนาะ แต่ผมสิใส่ไว้ซ้ำไว้อีกสองมื้อครับผม จั่งค่อยสิมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ เอาก็รอลุ้นอีกรอบหนึ่งครับผม แต่ว่าเหยื่อตับไก่ครับ ก็ถือว่าเข้าครับ กับหมายนี่ ก็คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจเลยนะครับเด้อ ก็มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ